Converse Jack ที่พี่ชายให้ผมมาในวันนั้น ผมได้ใส่มันออกกำลังกาย สร้างแรงบันดาลใจอย่างเต็มที่ แต่ทุกการเสียดสีย่อมมีการสึกหรอ มาวันนี้มันจบแล้วครับนาย ขออนุญาตนะครับ คู่นี้ผมใส่สไลด์อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ตามจุดประสงค์ของพี่ชาย แล้วมันก็ส่งสัญญาณมาหลายครั้งแล้วนะครับ ว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะครับ เวลาสไลด์ก็มันก็จะไปเสียดสีกับพื้นทำให้เกิด ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับ หนังเปิดนะครับนี่ <laughs> หนังเปิดแล้วนะครับ <laughs> ส่วนข้างนี้เป็นเท้าเบรกนะครับ ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ <laughs> นี่เลยด้านข้างนะครับ นี่ เวลาเบรกทีก็ฝุ่นหินอะไรก็เข้าไปข้างในนะครับ นี่ มองทะลุได้เลย <laughs> นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนพื้นยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมไม่เหมาะกับการสไลด์อีกแล้วนะครับผม ผมก็จะขอพักการสไลด์กับรองเท้าคู่นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่สนับสนุนให้ผมสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ก็ถือว่าจุดประสงค์ของเราสำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ